เออทางนี้เราจะเปิดการจราจรก่อนนะครับอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาครับอยู่เฉยๆก่อนสามสิบปีก่อนครับ สามสิบเก้าปีชายเชิญครับ ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็น เหลืออีกร้อยสิบหกกิโลครับเปิดเดี๋ยวเราจะเปิดการจราจรชิดไปชิดซ้ายขวาไปเลยครับจักรยานชิดซ้ายขวาออกครับ เราจะเปิดการจราจรนะครับ ตอนนี้เราจะเปิดการจราจร
ที่มาปั่นกับ Cycling Plus เนี่ยเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ หนึ่งเราไม่เคย ไม่เคยปั่นในลักษณะของความว่าจริงจังแบบจริงจังมากๆด้วยนะ แบบมาก่อนเลยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสดีที่ที่คือเราชอบชอบจักรยานอยู่แล้วแล้วก็เออเราลองมาทำสนุกสนุกดูว่าถ้าเกิดว่าเออถ้าเรามีโอกาสได้ผ่านเข้ารอบมาเนี่ยเออมันก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีกับเรานะ วันออดิชั่นคือตื่นเต้นมากตื่นเต้นชนิดที่ว่า เฮ้ยเขาจะทำอะไรกับเราบ้างนะถามก็ไม่ยอมบอกเลยบอกว่าเออเดี๋ยวมีมามา test ปั่นนิดหน่อยแล้วก็มี มีเอ่อมีมาพูดสัมภาษณ์กับกรรมการอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ลง detail ว่าทำอะไรบ้างก็ตื่นเต้นอ่ะเราไม่รู้มาก่อนไงว่าเขาปกติ process วันนี้เขาทำอะไรกันบ้างแล้วก็ปั่นวันนั้นเนี่ย ต้องพูดเลยว่าสาหัสมาก เพราะว่า คือตัวตัวที่มันเป็นเทรนเนอร์อ่ะคือเขาเซตเป็นโปรไฟล์ของดอยอินทนนท์เลย แล้วก็วันนั้นเนี่ยโค้ชก็ให้ตบเกียร์เพิ่มเกียร์ เพิ่มเกียร์อย่างเดียวเลยคือก็เฮ้ยขึ้นเขานะมันควรจะเอาแบบเกียร์เบาๆไม่ใช่เหรอทำไมแบบให้กดเกียร์เพิ่มตลอดเวลากดเกียร์เพิ่มตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็ปั่นๆไปนี่แบบเริ่มหนืดขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ให้เอาเกียร์ลงนะไม่แต่บอกกดเกียร์เพิ่มกดเกียร์เพิ่มขอสามร้อยวัตต์หน่อยขอสามร้อยวัตต์หน่อยโอ้โห เยอะไปไหมอะไรเงี้ยลงมานี่แบบขาแบบเบาวิวเลยแทบสุดอะวันนั้นอะ งง <laughs> ฮะได้จริงเหรอ เฮ้ยไม่น่าเชื่อแล้วแล้วพี่ๆคนอื่นล่ะทำไมทำไมถึงแบบทำไมถึงเป็นเราล่ะอะไรเงี้ยคือไม่ไม่เข้าใจ เราเข้าไปเนี่ยเราเห็นพี่ๆที่เขามาแต่ละคนเนี่ยคือเขาไม่ธรรมดาเขาแบบเก่งอ่ะเขาเก่งๆกันทุกคนเลยเราเป็นแบบเราเพิ่งเป็นแบบถ้าเอาจริงๆคือถึงปั่นมาเกือบสองปีแล้วนะเวลานั้นเนี่ยแต่ว่าเราก็เหมือนกับเรายังเป็น beginner อยู่เลยถ้าเราจะเข้ามาปั่นอย่างจริงจังอะไรเงี้ย การฝึกซ้อมเนี่ยก็ตามตารางที่โค้ชให้มาก็คือ วันนี้อาจจะซ้อมแบบ tempo ปั่นแบบ mid zone สามวันนี้อาจจะซ้อมแบบ cadence เอาความเร็วของรอบขาในแต่ละช่วงที่ปรับเปลี่ยนกันไปหรือว่าวันนี้จะซ้อมแบบ long line ขี่แบบนานๆไกลๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ จะไปซ้อมข้างนอกนะไม่ซ้อมบนเทรนเนอร์นะเพราะว่าซ้อมบนเทรนเนอร์คือมันค่อนข้างน่าเบื่อ ถึงจะบอกให้เปิดทีวีเปิดดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าชั่วโมงนึงยังโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยเนี่ยไม่ work หลักๆตอนนี้เลยก็คือควบคุมการกินอาหาร ก็คือไม่กินจุกกินจิกเนี่ยเนี่ยตัดแล้วเรียบร้อย จริงๆแล้วอาหารการกินนะค่อนข้างค่อนข้าง strict กับตัวเองพอสมควรเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ค่อยไม่ค่อย worry เท่าไหร่ก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยแหละถ้าเกิดว่า มีอุปกรณ์ที่ดีขึ้นก็น่าจะช่วยช่วยให้เราปั่นได้ดีขึ้น
จากที่ผมได้ดูนะในเรื่องของรถของเขาเนี่ยนะถือว่า หลายอย่างที่จะต้องปรับ เพราะว่าตัวล้อเนี่ยยังเป็นล้ออลูมิเนียมอยู่นะแล้วก็ตัวชุดแฮนด์ชุด stem เนี่ยน้ำหนักเขายังค่อนข้างเยอะ พอน้ำหนักเยอะปุ๊บมันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบกรถน้ำหนักเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่าทุกอย่างมันมีผลกับเราหมดแม้แต่น้ำขวดเดียวเนี่ยใส่กระเป๋าเรามันก็ถ่วงเราได้ถูกไหมฮะ ซึ่งถ้าปรับทุกอย่างนะให้ลดน้ำหนักเบาลงนะครับ การขึ้นก็จะง่ายมากขึ้นเสถียรมากขึ้น แล้วก็ลดโอกาสที่เท้าเราจะแตะพื้น ส่วนนอกจากตัวรถแล้วถ้ารถเขาเนี่ยปรับแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าตัวเขายังไม่ได้มีการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดี
ที่ร้านเขาก็ให้คำแนะนำดีนะคือเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าโอเคเซ็ตรถของเราตอนนี้ขึ้นได้แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการ ให้มันเบาขึ้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องปรับเปลี่ยนอีกนิดหน่อยเช่นเปลี่ยนล้อเปลี่ยน stem แล้วก็เปลี่ยนแฮนด์ให้เป็นพวกอุปกรณ์คาร์บอนอะไรเงี้ยคืออย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วว่าเวลาขึ้นเขาเนี่ยมันต้องแบบใช้อะไรที่มันยิ่งเบามันยิ่งดีอ่ะเพราะว่ายิ่งหนักมันยิ่งเป็น load ภาระของตัวเราไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเออมันได้เบาขึ้นมาอีกนิดนึงเออมันก็น่าจะเราชื่นใจขึ้นนะอะไรเงี้ย คือถ้าเราตั้งใจว่าเราอยากจะขึ้นเขาอยู่แล้วอ่ะเราก็ต้องเซ็ตรถให้มันเหมาะสมมันคือดอยอินทนนท์อ่ะดอยที่มีแต่ทางขึ้นแล้วไม่มีทางที่แบบ ให้เราแบบมีโอกาสได้ฟรีขาทิ้งเลยอะไรเงี้ยคิดว่ารอดไหมตอนนี้ใจสู้มากร้อยเปอร์เซ็นต์มีร้อยก็ให้ร้อยมีพันก็ให้พัน ถ้าไม่นับสนามที่ทางรายการพาไปก่อนหน้านี้นะอันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลย ขึ้นเขาก็เป็นเขาเขาลูกแรกเลยไม่เคยขึ้นเขามาก่อนเลยในชีวิตเนี่ยจะเป็นเขาลูกแรกที่ขึ้นเลยเนี่ย จะพยายามให้ถึงที่สุดเลยว่าจะไม่เอาขาแตะพื้นเด็ดขาด